และตอนนี้นะคะพี่บีคะในส่วนของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสขณะนี้เป็นยังไงนั้นค่ะเราได้ติดต่อสายตรงเลยค่ะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณบีกับคุณต้นครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าคะถ้าพูดถึงณตอนนี้ค่ะภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
สภาพโดยรวมตอนนี้ที่ผมได้วิ่งดูเส้นทางต่างๆนะครับ โดยรวมก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นคือลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยระดับน้ำลดลงนะครับแต่ว่าที่ลดลง
ค่ะ
ก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในภาวะปกติที่น้ำไปไหลอยู่ในลำน้ำแต่น้ำยังคงล้นตลิ่งนะครับแต่ว่าสถานการณ์2วันนี้เนื่องจากปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ค่อนข้างจะเบาบางคือฝน ตกน้อยถึง ขั้นไม่ตกเลยก็มีบางพื้นที่ก็เห็นแสงแดดแล้วนะครับก็ยังคงสถานการณ์ที่คิดว่ายังหนักหน่วงอยู่ก็จะมีอยู่ที่ ตำบล ที่อำเภอ ระแงะที่อำเภอเมืองและก็ตากใบ สามพื้นที่เนี่ยยังมีพี่น้องประชาชนซึ่งติดค้างอยู่ในพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรนะครับที่ยังไม่ยอมอพยพมาการดูแลเรื่องของ อาหารการกินหรือการประกอบเลี้ยงเนี่ยก็ยังใช้วิธีการขนส่ง ไปทางเรือนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยผมมาในพื้นที่ของอำเภอจอยร้องที่มารุโบออกนะครับก็มาที่สหกรณ์ปิเหลง มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนซึ่งอพยพมาจากหมู่ที่6กับหมู่ที่7นะครับของมารุโบออกตรงนี้นะครับ
ค่ะและตอนนี้ค่ะท่านผู้ว่าคะในพื้นที่ของเจาะไอร้องเองเนี่ยค่ะถือว่ามีพื้นที่ไหนที่ยังคงแบบวิกฤตอยู่ไหมคะ
เนี่ยครับตรงปีเหลงเนี่ยครับที่ยังมีสถานการณ์ซึ่ง
อืม
วันนี้ก็ได้รับทราบข้อมูลจากนายอำเภอเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า
ค่ะ
เดิมเนี่ยทุกปีก็ ท่วมอยู่แล้วเพราะว่าปีเหลงเนี่ยเป็นพื้นที่ตอนท้ายที่คอยรับน้ำแต่ปีนี้ระดับน้ำสูงกว่าเมื่อปีกายอยู่ประมาณ50เซนซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็การเดินทางที่ผมจะเข้ามาสหกรณ์เนี่ยถ้าเมื่อเป็นเมื่อวานเนี่ยต้องอาศัยเรือเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
รถแม้กระทั่งรถใหญ่รถ10ล้อเนี่ยก็ไม่สามารถจะเข้ามาในพื้นที่ได้โดยใน จุดที่ผมมาเยี่ยมต่างๆเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชน ชาวมะรือโบออกหรือแม้กระทั่งชาว ปีเหลงเนี่ยอพยพอยู่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะที่อบต.เองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับก็ไปเยี่ยมก็ทุกคนต่างก็มีกำลังใจที่ดีครับแล้วก็การดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีความพร้อมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอาหารน้ำดื่มพร้อมแต่ว่าเรื่องของทางด้านการบริการด้านสาธารณสุขล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสาธารณสุขนี่ต้องบอกว่า ความน่าเป็นห่วงค่อนข้าง ห่วงได้น้อยเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเบื้องต้นที่มีการประชุมกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยผมเน้นย้ำอยู่แล้วเรื่องการอพยพคนแก่คนป่วยหรือแม้กระทั่งคนพิการเนี่ยเป็นลำดับสำคัญลำดับแรกที่ต้องเอาเขาออกมานะครับปีนี้ก็ต้องฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ความร่วมมือและออกมายังศูนย์พักพิงนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามว่ากรณีเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์
ค่ะ
นี่ยิ่งเน้นย้ำใหญ่เลยว่าทุกจุดที่มีการอพยพ
ค่ะ
จะมีหมอมีพยาบาลมีอสม.บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยไปคอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆว่าที่ระแงะเนี่ยเมื่อเราเจอว่ามีคนเจ็บคนป่วยที่โรงพยาบาลเราก็เปิดเป็นศูนย์อพยพสำหรับบรรดาผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
หรือผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษทางการแพทย์นะครับส่วนศูนย์อื่นๆก็มีการคัดกรองก็ถ้าเจอผู้เจ็บผู้ป่วยเราก็จะแยกแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลในทันทีเพราะฉะนั้นเรื่องการบริการสุขภาพนี่ผมเน้นย้ำแล้วก็ทุก ครั้งที่ไปเยี่ยมก็จะสอบถามเรื่องพวกนี้ก็ได้รับรายงานอยู่เสมอๆครับว่าถ้ามีคนเจ็บคนป่วยนี่ก็จะส่งให้แต่ว่าถ้าเขาไม่สะดวกที่จะไปก็มีหมอมีพยาบาลคอยจัดยานะครับนอกจากนี้ครับคนเจ็บคนป่วยอย่างศูนย์พักพิงอุ่นไอรักเนี่ยก็มีประเภทที่ขาดอินซูลินซึ่งถ้ายังคง อยู่ในที่ บ้านเรือนตัวเองที่น้ำท่วมเนี่ยการที่จะฉีดยา อินซูลินเนี่ยก็คงเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถให้บริการเรื่องอินซูลินได้และบางส่วนที่ต้องมีการฟอกไตเนี่ย เป็นประจำอยู่ทุก3วันทุก5วันอะไรเงี้ยนี่เราก็สามารถช่วยดูแลให้ได้ซึ่งผมไปเยี่ยมเนี่ยผู้ป่วยทุกคนก็ประจักษ์แล้วก็ เข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็รับปากผมว่าถ้าสถานการณ์คงเป็นเช่นนี้อีกเนี่ยก็จะได้ บอกกล่าวกับเพื่อนญาติมิตรที่ยังคงไม่ตัดสินใจออกมาหรือว่าตัดสินใจออกมาอยู่เถอะในศูนย์อพยพศูนย์พักพิงเนี่ยเราดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ครับ
ค่ะในศูนย์อพยพและก็ศูนย์พักพิงแต่ละจุดแต่ละอำเภอณขณะนี้ยังมีผู้ประสบภัยอพยพมาอีกไหมหรือว่ายังเป็นจำนวนเท่าเดิมยังไงบ้างคะ
จำนวนเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ตายตัว
ค่ะ
มันเพิ่ม ขึ้นลดลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความ พึงพอใจของพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ
คำว่าพึงพอใจหมายความบางทีบ้านเขาทราบข่าวว่าน้ำบ้านเขาลดแล้วเนี่ยเขามีความเป็นห่วงบ้านอยากจะกลับไปที่บ้านครับเพราะฉะนั้นแต่ตัวเลขเนี่ยก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะคงอยู่ใกล้เคียงของเดิมไม่เพิ่มไม่ลดมากไปกว่าเดิมนะครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ว่าเองคะในส่วนของพื้นที่ที่ท่านผู้ว่ากำลังลงอยู่ณขณะนี้ค่ะอำเภอเจาะไอร้องอะค่ะไม่ทราบว่ายังมีผู้ป่วยแบบผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่แบบไม่ยอมออกมาจากบ้านยังมีอีกไหมคะ
อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆยอมรับตามความเป็นจริงก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ว่าเราพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วหลายท่านก็ไม่ยอมที่จะออกมาซึ่งตรงนี้เราก็พยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะต้องคอยให้ มีการติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะแล้วก็การเกาะติดสถานการณ์ของผู้ว่าลงแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของวันนี้ค่ะมีเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนอยากจะต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็พี่น้องประชาชนกลับให้กำลังใจผู้ว่า <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าก็
ค่ะ ค่ะ
ดูสีหน้าแววตาส่วนใหญ่ก็มีความกังวลเรื่องเดียวครับว่าบ้านเรือนที่เขา ทิ้งไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งผมก็บอกว่าอย่าเป็นห่วงอย่าเป็นกังวลในเรื่องพวกนั้นเพราะว่าเราได้
ค่ะ
ให้ทางท้องถิ่นประกอบกำลังกับในส่วนของตำรวจซึ่งดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเฝ้าระวังเรื่องทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
คอยลาดตระเวนคอยสอดส่องอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วส่วนว่าภาวะหลังจากน้ำลดไปแล้วเนี่ยผมก็เน้นย้ำในอำเภอที่มีคลี่คลายไปแล้วในตำบลไหนชุมชนไหนก็ให้ลงพื้นที่เร่งในการสำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปซึ่งตรงนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงก็ค่อนข้างจะมีความเข้าใจแล้วก็ พึงพอใจครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้ชี้แจงถึงเส้นทางค่ะการเดินทางเข้าสู่พื้นที่จังหวัดนราธิวาสหรือว่าพื้นที่อื่นๆในโซนสุไหงโกลกตากใบณขณะนี้เส้นทางหลักเป็นอย่างไรสามารถเดินทางได้แล้วหรือยังหรือว่ายังไงคะ
เส้นทางในขณะนี้นะครับ การรถไฟเนี่ยพรุ่งนี้จะเปิดให้บริการ
ค่ะ
เป็นปกติ ส่วนในเส้นทางโดยสารรถประจำทางสาธารณะก็มีรถบัสรถใหญ่ที่สามารถขนส่งพี่น้องประชาชนเดินทางได้แล้วในบางสายแต่ สายถ้าว่าตรงมุ่งตรงจากหาดใหญ่มาเข้า นราธิวาสเนี่ยเส้นทางสายหลักเนี่ยบางจุดเนี่ยยังมี เรื่องของ เส้นทางถูกตัดขาดหรือคอสะพานมีปัญหาแต่สามารถจะเลี่ยงมาใช้เส้นทางสาย 42 นะครับที่จะพุ่งตรงเข้ามาที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเพราะตรงนี้ชัดเจนว่ารถใหญ่สามารถที่เข้ามาได้และรถ ปกติทั่วไปก็มาได้โดยเฉพาะที่ยืนยันว่ามาได้เนี่ยเนื่องจาก ที่เคยเป็นห่วงว่าจะมีวิกฤตเรื่องพลังงานคือน้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
ตอนนี้ในนราธิวาสต้องเรียนว่าเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วสามารถที่จะรับน้ำมันจากคลังน้ำมันที่หาดใหญ่มาเติมยังสถานีบริการแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของแก๊สก็กำลังพยายามที่จะลำเลียงเข้ามาในพื้นที่เพื่อคงไปลงไว้ที่ปั๊มต่างๆที่เป็นสถานีให้บริการเพราะฉะนั้นเรื่องวิกฤตพลังงานนี้ยืนยันว่าจังหวัดนราธิวาสสามารถที่จะ
ค่ะ
จัดการได้ส่วนเส้นทางในนราธิวาสก็ยังมี อยู่ หลายจุดที่ยังมีปัญหาโดยเฉพาะเมื่อสักครู่ที่แถวบางปอที่ผมจะเดินทางมา
ค่ะ
เจาะไอ้ร้องเนี่ยก็ตรวจพบว่าบริเวณใต้คอสะพานเนี่ยมันโดนน้ำเซาะ คือถ้าดูผิวหน้าเนี่ยเรียบไม่มีอะไรแต่ว่าทางแขวงไปสำรวจแล้วก็มีปัญหา
ค่ะ
แขวงกับผมก็ได้ปรึกษากันก็เห็นสมควรที่จะปิดเส้นทางไว้ก่อนเพื่อจะดำเนินการซ่อม ส่วนที่ตรงละแงะนะครับในเส้นทางที่ตันหยงมัด ตรงนั้นก็วันนี้ได้ดำเนินการซ่อมนะครับก็จะคาดว่า น่าจะเรียบร้อยภายในเย็นวันนี้ที่จะให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาส่วนเส้นทางสุไหงโกลกก็น้ำเนี่ยจะมี ข้ามเส้นทางมาบริเวณที่เลยจาก ตรงปาเสมัดตรงนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของน้ำท่วมขังเส้นทางอยู่แต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้รถประเภทรถใหญ่รถหกล้อเนี่ยผ่านไปได้นะครับแต่รถเล็กเนี่ยยังไม่แนะนำให้อาศัยเส้นทางนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ค่ะท่านผู้ว่าคะถ้าพี่น้องประชาชนที่ดูผ่านทางรายการของเราอยู่เนี่ยค่ะต้องการความช่วยเหลือสายตรงได้ที่เบอร์ไหนคะท่านผู้ว่าคะ
คือตอนนี้1784ก็ใช้ได้หรือท่านจะสื่อสารมายังสวทประชาสัมพันธ์จังหวัดป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดคือผมรับทุกเส้นทาง แม้กระทั่ง Facebook ของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับผม จะเอาข้อมูลทั้งหมดมารับมาแล้วก็ส่งต่อแล้วก็ดำเนินการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีที่สามารถทำได้ครับ
ค่ะ ช่องทางผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคนะคะท่านผู้ว่าคะ
มีครับก็ตอนนี้เรา เปิดในเรื่องของการบริจาคก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการบริจาคเงินนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า ประสงค์ที่จะบริจาคเรื่องของน้ำดื่มสิ่งของเนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสส่วนถ้าจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินนะครับก็สามารถที่บริจาคมาบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยธนาคารกรุงไทยนะครับ กองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีจังหวัดนราธิวาสบัญชีหมายเลข 985 5212940 ทวนอีกทีนะครับ
ค่ะ
985-5-21294-0 ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่านะคะ
ค่ะ
ที่รายงานสถานการณ์จากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ